สวัสดีสบายดีครับ นี่ก็มานั่งอยู่เทิงบ้านระเบียงดาวนี่แหละ ก็มองไปทางด้านหลังนี่ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะ เลยออกไปอีกก็จะเป็นวัดหนองกุงจ้ะ ก็บรรยากาศมันดีเนาะก็มานั่ง เอามันบดเลยเด้นี่ บดแล้ว มีแต่ห่ม นั่งบันไดก็เย็น แล้วก็สามารถมองไปได้สุดลูกหูลูกตา ทางพุ่นนะ ทางพุ่นก็จะเป็น สาบัวของเฮาจ้ะ เบิ่งสาบัวหน่อยเนาะนั่นน่ะทางนั้นน่ะคือสาบัว บ่มีผู้ใดมาเดินแถวนี้ดอกก็เลยเป็น เงียบๆบรรยากาศเป็นซั่นเอากลับมาเบิ่งทางวัดคือเก่าเนาะ <coughs> บางคนว่าเอ้าใส่หยังก็กระดอกกระเดียแต่หมวก บางเทื่ออยู่ใน ใต้ล่างก็ยังใส่หมวกบ่แม่นหัวล้านติ <laughs> มันก็สิมีส่วนอยู่นั่นล่ะเทิงล้านเทิงงอกแหล้วเนาะหัวของคนเนาะ หัวจนปานนี้มันเป็นหยังสิบ่ล้านบ่งอกมันธรรมดาเลยเว้ย ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ บ่รอนะ <laughs> บ่เป็นหยังดอกใส่ไปแล้วมันติดหมวก บังแดดบังลมไป ครับ ก็ มีหยังนี่แหละเนาะ เราคุยเล่นซื่อๆ จักหน่อยเขาเจ้าก็สิเกี่ยวข้าวตั่วเนาะ ทางพุ่นก็จะข้าวจะ ม่าน หรือว่าข้าวตั้งท้องเนาะ <coughs> ก่อนที่ มันสิตั้งท้องนี่ <coughs> สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะย่างเลาะ ข้าวมันสูงเลยเด้ สมัยเป็นเด็กน้อยมันก็สิท่วมหัวนะย่างไต่คันแทไปเนาะ ถ้าข้าวมันจะออกรวงหรือว่ามันจะ อิหยังล่ะเขาเอิ้น มันสิถอกเนาะฮวงมันสิออกฮวงนี่นะ เริ่มต้นมันจะต้องกลมก่อนเด้ ไปเบิ่งลูบเบิ่งแล้วมันสิกลมๆ กลมแล้วมันก็สิเป็น ปุ้งๆจักหน่อยเด้ แล้วก็สังเกตดีๆมันสิมีเขาเอิ้นว่าใบวีเนาะ ใบวี ใบวีของต้นข้าวนี่ ชอบเบิ่งตอนที่ข้าวมัน กำลังตั้งท้องแล้วสิออกรวงนี่โอ้มันงามอีหลีเดะ ใบวีของมันนี่งาม บ่แม่นใบปกติมันเถาะใบ ของ ก้านที่ ใบของก้านที่มันสิออกรวงนี่เอิ้นว่าใบวี มักหลาย มันงาม อีกบ่ทันโดน เพิ่นก็สิว่าเข้าซอดตั๊ว ถอดใบวีแล้วเข้าซอด คือก่อนสิซอด มันยิงแข้วก่อนก็ได้ มันยิงแข้ว